ทำไมจึงว่ากายเป็นมรรค นะตรงนี้ ใครจะถามก็ได้ แล้วจะถามยังไงก็ถามได้บางทีแต่ว่าบางสิ่งบางอย่างตอบไปได้ก็ ไม่ตอบมันก็ตอบไปไม่เป็น เมื่อเราลึกอยู่อย่างนั้นมันก็ต้องเกิดความเบื่อหน่ายเลยเพราะใจตรงนั้นไม่วอกแวกไปในที่อื่นนะ
คำว่าเบื่อหน่ายก็คือเป็นมรรคนั่นเองหรือไง
มันยังไม่เป็นแต่มันก็ต้องไต่เข้าไปตามลำดับบันไดก็ขั้นหนึ่งขั้นสองขั้นสามมันยังไม่สุดไม่ถึงขั้น15มันก็ยังไม่ได้
ยังไม่ถึงใช่ไหม
มันก็ต้องผ่านตรงนี้ก่อน
หมายว่าต้องกายนี่เป็นเบื้องต้นของมรรค
เริ่มต้นที่ตรงนี้
เป็นฐานของมรรค
เรียกว่าสติปัฏฐานสี่เนี่ย
ครับผม
ท่านเรียกว่ารูปเวทนาสัญญาสังขาร ไม่ใช่ เมื่อใจของเราที่สงบอย่างนั้นท่านเรียกว่าเป็นสมาธิ เมื่อใจตอนนั้นเขาไปคิดอยู่เฉพาะเรื่องกายเนี่ย แล้วมันไม่วิ่งไปในที่ใดเลยมันคิดอยู่อย่างนั้นตลอดเวลา นะ แล้วเมื่อเราอยู่พักมันเหนื่อย เราจะพักตั้ง2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงก็อยู่ได้ไม่คิดเลย
แต่รู้ใช่ไหม
ฮะ
แต่รู้ใช่ไหม
ฮะ
ไม่คิดแต่รู้ไหม
อ้าวไม่รู้ว่าไงก็นั่งอย่างนี้พัด เที่ยงปึ๊ด ไม่คิดเลยนั่นได้ อย่างนั้นไม่รู้ได้ไง สมาธิต้องรู้สมาธิบางอย่างอาตมาเคยเป็นมันหลับพอนั่งองค์นี้ถ้ามันหลับไม่รู้เลยฟ้าผ่าอยู่ไม่ได้ยิน
ครับ
ใช้ไม่ได้ นะไม่ใช่สมาธิ
ครับ
แล้วไปดูของสมณเณรประไมแกเขียนไว้แกเรียกว่ามันเป็นอสัญญีภพชีวิต เข้าไปอย่างนั้นนะไม่รู้เรื่องเป็นอยู่หลายเดือน ว่านี่มันบ้ายังไงเว้ยคือ เข้าไปอย่างนั้นเลยหลับหมดไม่รู้เรื่อง เอ๊ะพอออกมาเราเป็นไง ใช้ไม่ได้แก้อยู่จะเป็นเดือนนะควรจะตก ไม่ใช่ของง่ายพอลงเข้างั้นเสร็จแย่ถ้าไม่แก้เสร็จ ลำบาก ตัวนี้มันมีหลายเรื่องเหมือนกันเรื่องการปฏิบัติ เพราะนั้นมันก็ต้อง เราอย่าไปเข้าใจว่าเป็นสมาธิแล้วหลับไม่หลับ นักปฏิบัติยังเข้าใจว่าหลับกันมากเรื่องนี้ อาตมา ว่า คนเข้าใจผิด สมาธิหลับได้ยังไง อย่างนั้นจะจัดเป็นสมาธิได้ไม่ได้ เราพักมาตั้ง50-60 ปีแล้วเราไม่รู้เรื่องนั้นมันก็ขี้แมว ไม่ใช่ขี้หมูมันยังใส่สวนใส่นาได้ขี้แมวไม่ใส่มันมีขนมากมันไม่เอาฮะ แหม เพราะนั้นเวลานี้ มันมีคนที่ การปฏิบัติกันแยะ แต่บางทีมันอย่างว่ามันก็พูดลำบากนะเขาก็อาจารย์มีความรู้ดีๆแย่ไม่ใช่ว่าไม่มีไอ้เรามันซัวปลาเปียกเหมือนกันฮะ <laughs> ความรู้ความฉลาดมันผิดกัน สู้เขาไม่ได้ แต่ว่า ไอ้เสือถ้ามันอยู่ในป่ามันก็ต้องมีเขี้ยวเล็บเหมือนกันนะมันไม่ใช่ไม่มีแต่ว่าเผลอก็มันก็ย่ำคอกันแต่ว่าเข้าไปในกอกเขานะทำไมเข้ากอกเขา ฉันก็ไม่ทำไมใครแต่ว่าเข้าไปในที่มันก็ต้องสู้กันเสือ มันไม่ถอยออก เพราะมันเขี้ยวอยู่ แต่ไม่ถึงเวลาลายมันก็ไม่ออก
แล้วคนที่เข้าอยู่ในภวังค์เนี่ย ทำไงก็ไม่รู้นะฮะบางทีเข้าไปแล้ว
รู้สิคุณ
ไม่รู้ฮะผมถาม
นั่นอย่างนั้น
นี่ผมคุยกันมาบางคนเขาบอกเขาไม่รู้
มันไม่ใช่สมาธิ
ไม่ใช่มาที่ลงไปอยู่ในถ้ำเลย
มั นหลับ มันเป็นคล้ายๆสมาธิหลับนะ
จะแก้ไขไง
คือวิธีแก้ตรงนี้ต้องใช้บริกรรมอยู่อย่าให้จิตเข้าไปอย่างนั้นต้องแก้ตรงนี้ก่อน แก้ ไม่ให้จิตเข้าไปเลยเพราะเมื่อมันจะดีอ่อนเข้าการบริกรรมก็เบาเข้าเบาเข้าพับอย่าไปหยุดต้องบริกรรมให้มันตื่นตัวอยู่ตลอดเวลา อย่างนั้นถึงจะแก้ได้อย่างนั้นพอเผลอแป๊บเดียวเอาอีกแล้วไปแล้ว เข้าอีกแล้ว เพราะนั้นแก้ยากตรงนี้แก้ยากที่สุด ต้องพยายามแก้ตรงนี้ทับ ไปเดี๋ยว เอาแล้วหลับ มันไป บางทีนั่งไปนานๆนี่แหละ
ครับ
นาน 2-3 ชั่วโมงก็ได้
เขาบอก วันนี้ผมคุยมาเองฮะเขาบอกอยู่ได้2 ชั่วโมงก็อยู่ได้
อยู่ได้แต่ไม่รู้ตัวเลย
ครับ
แม้แต่ ใครจะเปิดวิทยุดังขนาดไหนเครื่องบินมาไงก็ไม่รู้ตัวเฉย
ไม่รู้ฮะ
น่ามันเป็นโมหะ ท่านถ้าไม่ได้ทำไมเลยว่ามันเป็นอสัญญีภพอันหนึ่ง แต่ทีนี้บุคคลผู้นั้นไม่เคยรู้ตัว ไม่รู้หรอก เพราะออกมาแล้วจะรู้เอ๊ะเรานั่งทำไมก็รู้เท่านั้นเองแต่ว่าไม่มีวิธีแก้ แก้ไม่เป็น
ขออภัยครับ ลักษณะอย่างนี้ที่พระท่านเรียกว่า สมาธิวตรใช่หรือเปล่า นั่งแล้วไม่รู้เรื่องอย่างนี้
มันก็จะเข้าอยู่ในเกณฑ์นั้นเหมือนกัน แต่เรามันก็ยังดีแต่ว่าหัวต่อทีเดียวก็ไม่ได้ มีกันแยะอย่างนี้ อาตมาเป็นตั้งหลายเดือนแต่เราก็แก้ในการบริกรรมนี้ แล้วก็ตก พอบริกรรมพับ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  มันไปเข้าพับอ้าว พอออกมาตายหาเฮ้ยทำไมมันเป็นอย่างนี้ทุกทีแก้ไหมมันก็เข้าอีก ไม่รู้เลยเสียงไม่ได้ยินหมดคล้ายๆประสาทที่มันดับหมด มันชักกลอยู่ พูดยากมาพูดอะไร
ไอ้ที่บริกรรมก็ให้เกิดมันรู้ตัวใช่ไหม
ใช่สิ
มีสติต้องขึ้น
คือไม่ใช่การบริกรรมนี้เราต้องการจะไปตัดอารมณ์ที่มันมา นิวรณธรรมที่มาคิดปรุงแต่งคิดถึงลูกถึงเมียคิดถึงสิ่งนั้นสิ่งนี้ก็ว่าภาษาเรานะเพราะว่าถ้าให้ใจตรงนี้ไปอยู่กับตรงนี้ให้มันแน่ว เท่านี้เรายังเอาไม่ค่อยได้ แล้วจะเราไปคิดธรรมะข้อไหนมันไม่ได้ คิดมันก็คิดเป็นเพลิน มันแต่ว่าโลกเขาก็ต้องอย่างนั้นจะไปเอาให้มันปึ้งเข้าไปทีเดียวไม่ได้ เส้นสายมันขาดหมด ควบคุมจิตไม่ได้แล้ว อ้าวถึงเวลา เข้าสงครามเต็มที่มันก็ต้องตะลุยแล้ว เธอคอขาดหรือฉันคอขาดก็ต้องสู้กัน มันไม่ถอยแล้ว จะถอยได้ไง ย่ำเต็มที่แล้วเวลามันเข้าได้เข้าเข็มก็ต้องย่ำมันเต็มที่แล้วนะจะถอยอ่ะ ก็เป็นอย่างนั้น อย่างท่านอาจารย์เนี่ยท่านจะมา3 เดือนท่านฉันข้าวกี่วัน เวลาท่านบำเพ็ญ อาทิตย์หนึ่งฉันที วัน8 ค่ำที15 ค่ำที เวลาท่านเร่งเต็มที่ โยมที่อยู่แถวนั้นก็บอกว่าเอ๊ะเฮ้ยผมไปดูพระองค์นี้ตายมั้ง ไปดูให้ท่านยังอยู่เลย ไม่เห็นตาย3 เดือนในพรรษาท่านฉันข้าวกี่ที มันก็วันพระทีก็มีกี่วันพระเนี่ยแน่ฉันเท่านั้น
การมหาบัวใช่ไหม
นะ เวลาท่านเร่งกันบางทีบางองค์ก็อด7 วัน 8 วัน 10 วันนะบางทีแค่นั้น เวลาท่านบอก แต่อดบางทีก็เป็นประโยชน์ บางทีก็ไม่เป็นประโยชน์ คือทำไมไม่ คือทำไมที่ว่าเป็นประโยชน์ อดแล้วไม่ทำงาน ลักษณะของจิตมันก็ต่างกัน แต่ว่าคนเราก็นิสัยไม่เหมือนกัน แต่ถ้าอดแล้วไปอยู่เฉยไม่ทำงาน จิตเข้าไปพักเฉยๆไม่พิจารณาก็ไม่มีประโยชน์ มันประโยชน์หลายอย่างแต่จะอดแล้วไปอยู่สบาย ได้อยู่ แต่ถ้ายังไม่ดีเต็มที่ก็ต้องอดแล้วก็ต้องสู้คิด ต้องคิด ลักษณะของปัญญาต้องคิดนะ คิดแล้วก็ต้องเบื่อความคิด แล้วต้องหน่ายความคิด เหมือนมือเราเนี่ยจับกระโถนอยู่ทุกวันน่ะแล้วเรายกอยู่ไม่ปล่อยมันจะได้เหรอ น่าลักษณะของปัญญาก็ต้องอย่างนั้น อ๋อมือฉันนี่ไม่ใช่กระโถนนี่ฉันจะไปบ้าจับกระโถนอยู่ทำไมแน่ เราก็สบายสิเข้าใจไหม เนี่ยลักษณะของปัญญาก็ต้องเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นในตำราที่เขาบอก สมาธิเป็นเหตุ ปัญญาเป็นผล ปัญญาเป็นเหตุวิมุตติเป็นผล วิมุตติหมายความต้องปล่อย กระโถนเนี่ยต้องคึงแล้ว ลักษณะของปัญญามันก็ต้องคึงอยู่อันนี้เดียวไม่หลุดนี่มานี่มานี่มานี่อย่างนี้ได้ไม่ได้ ไม่ใช่ลักษณะปัญญา ลักษณะปัญญาต้องคิดอยู่อย่างนั้นแล้วไม่กระโดดไปที่อื่นเลยอยู่กันอย่างนั้น3 ชั่วโมง4 ชั่วโมงก็ต้องฟัดกันอยู่อย่างนั้นตลอดเวลา ไม่ใช่ทีเดียวหลายๆต้องหลายๆที วันไหนมันดีเพิ่มมาอ๋อกระโถนนี่เรานี่บ้าไปทำกระโถนอยู่นะ เพราะมันถอนตัว เป็นไงมันต่างกัน
ที่ท่านว่าอยู่ในฌานเนี่ย ในกฎ8 วัน 7 วันเนี่ย
นั่นแหละมันก็ได้
หมายว่าอยู่ในขณะอยู่ในสมาบัติใช่ไหม
ฌาน
ไม่ใช่นะสมาบัตินะ
ไม่ใช่สมาบัติแล้วก็เหมือนฌานมันก็สมาธิ นั่นเป็นความสุขชนิด
เป็นความสุขที่เกิดจากการใช้ปัญญาใช่ไหม
ตรงที่พัก ไม่ใช่ นี่เป็นความสุขสำหรับที่พักจิต
พักจิต
พักร่างกายเท่านั้นเอง พักของจิตไม่คิด แต่ที่สู้อย่างนี้สู้กันเนี่ย สู้กันเนี่ยลำบาก เหมือนเราเข้าไป รบกันดาบก็ได้แล้วฟัดกันนั่นแหละ ใครเชิงนี้ก็ปวดนั่นคอขาดไปก่อนมันก็ชนะไอ้ตัวนี้สำคัญกว่าไอ้ตัวไปซุกอยู่เฉยๆ เอาเข้าอาจารย์บานเนี่ยมันสำคัญกว่านะ เพราะนั้นพระเจ้าบอกปัญญาสำคัญแล้วครูอาจารย์มั่นนะท่านต้องเอาตัวนี้หนัก ต้องค้นให้หนักค้นลงไป ทำไมเหมือนองค์อื่นนะ ค้นลงค้นไปมากๆค้นลงไป แต่ท่านก็ให้ค้นเหมือนกันแต่เวลาท่านพอคนเข้าไปศึกษาพับ บางองค์ก็ไปเถียงทำไมปัญญา นั่นมันจะบ้าไม่ว่างั้น ปัญญาก็บ้านะ ท่านกลับศอกใส่ทีนี้ ทีแรกท่านเขกพอองค์นั้นเถียงพับท่านก็ศอกใส่ทีนี้ ปัญญาก็บ้านะเพราะมันไม่รู้จักปล่อยรู้จักวางเข้าใจ เพราะมันเอาเกินเถิดเลยเถิดไป เวลาควรพักก็ต้องพัก ไม่ใช่ไปคิดอยู่ตลอดเวลาคิดมากก็บ้าเป็นงั้น อาจารย์มหาเนี่ยท่านเล่ากันมา เวลาท่านกำลังฟุ้งเต็มที่ท่านก็เข้าไปท่านนอนป่วยนั้นท่านลุกขึ้นมาเลย ท่านบอกมหาบัวมันจะบ้าฮะ บ้ายังไงครูอาจารย์ นั่นน่ะมันจะบ้า ท่านว่างั้นนะ ท่านว่าอะไรมากปัญญาเนี่ยมันบ้าพวกนั้น มันต้องเป็นพระผู้ปฏิบัติผู้ที่ท่านเน้นลงไปเต็มที่ต้องเป็นพระ แล้วจนทีหลังอ๋อกระโถนอย่างที่ว่า อ๋อไอเราเนี่ยบ้ากระโถนเนี่ยไปกำแต่กระโถนไม่รู้จักวางกระโถน เพราะเมื่อมันเต็มที่ลงไปแล้วมันก็ต้องรู้ว่ากระโถนไม่ใช่มือเรา มันก็ต้องวางเป็นงั้น นั่นแหละท่านสบายแหละทีนี้เขาเรียกว่าสบายแล้ว เข้าใจไหม มันยังกำกระโถนอยู่กำถ้วยมันกำกระโถนกำนู่นกำนี่มันก็ยุ่ง ใจนี่เพราะฉะนั้นจึงว่า พระพุทธเจ้าจึงว่าใจของเรา มันกายมันส่วนหนึ่งใจมันส่วนหนึ่งแต่ทีนี้ใจที่บริสุทธิ์นี่อีกส่วนหนึ่ง นะ ใจที่บริสุทธิ์เราดูไม่ได้ ต้องฝึกตัวนี้ให้เกิดความสงบแต่มีทุกคนไม่ใช่ไหมคนเราไม่มี นี่แต่ทีนี้เราไม่ได้ปฏิบัติ
ท่านเจ้าค่ะกลับเรียนถามท่านนี้เจ้าค่ะเมื่อสักครู่ท่าน ให้ข้อคิดว่าในขณะที่เรากำลังทำสมาธินะคะเรายังไม่ควรยกข้อธรรมขึ้นพิจารณาแต่ระยะต่อมาท่านบอกว่ามีการพิจารณาธรรมจึงจะเป็น ไม่เป็นโมหะนะเจ้าค่ะเราจะพิจารณาได้ว่าขณะไหนเราควรจะพิจารณาธรรมขณะไหนเราจะไม่ควรพิจารณา
คืองานของเรานี่ต้องเสร็จ ไอ้การที่เอาข้อธรรมะมาคิดเนี่ย มาเปรียบเทียบไม่ได้ ถ้าในขณะที่เรายังงานยังไม่เสร็จตราบใดแล้วมาเปรียบเทียบ มันก็เหมือนเราไปเดิน เข้าไปในที่รกที่ดงอย่างเก่า พอออกมาไปเดี๋ยวต้องเข้ารกเข้าดงอีกเมื่อเราออกจากดงแล้วเราถึงจะรู้ว่า อ๋อดงนี่ฉันเข้าไปมันหนามตามตีนนะแน่รู้นี่ เพราะฉะนั้นธรรมะเนี่ยเราก็เทียบได้แต่ว่า มันก็เป็นประโยชน์แต่บางครั้งมันเป็นนิวรณ์ให้เราคิด แล้วก็บางคนก็เอาจิตไปวัดจิตของฉันสงบเท่านี้นะอ๋อนี่เขาเรียกว่ามรรคนะอ๋อตรงนี้นิพพานนะแต่ตรงนี้นิมุตนะแต่มันก็จะบ้าเลย มีพระบางองค์มาว่าแล้วแต่มาแบบเนี้ย ว่าจิตสงบก็เปรียบ อ๋อตรงนี้พระนิพพานเนี่ยทำไม อ๋อท่านไปคิดตรงนั้นสิ แล้วท่านมาภาวนาดีงั้นเนี่ยเอาไหนท่านลองไปพิจารณากายสัก7 วันที่ว่างั้นเอาได้ปะ พอหลายๆวันก็มาถามเรียกมาถามเป็นไง ผมพิจารณาไม่ได้ ผู้ที่ท่านติเตียวต้องพิจารณาได้ ถ้าไม่ได้มันใช้ไม่ได้ป่ะฮะ พอที่สุดเอวังทันที นั่นแหละไปเทียบว่าอย่างนั้นไปเทียบว่าพอจิตพอได้สงบหน่อยอ๋อตรงนี้นิพพานแล้ว เนี่ยมันมีอย่างที่มี แท้จริงไปคิดเอาประมาณเอาพอใจเรานิ่งแล้วก็ไปประมาณเอา มันไม่ได้ แต่ว่ามันก็อยู่ในเกณฑ์นั้นของเขาแต่ทีนี้เมื่อมาถามผู้ที่ท่านมีความเข้าใจบ้างท่านก็ตอบเอาเหมือนกันนะ
หมายความว่าขณะจิตที่บริกรรมแล้วเนี่ยงานของจิตเสร็จแล้วเนี่ย ใช่ไหมก็ต้องวางพุทโธ
คือเมื่อเรารู้ว่าใจตัวนั้นมันอยู่กับพุทโธจนต้องเวลาทุกชั่วโมงแต่นี้เราก็ต้อง
เมื่อ
วางพุทโธดู
ครับ
นะ ว่าใจเรานี่จะตั้งได้นานเท่าไหร่นั้นนิ่งอยู่เฉย ไม่คิดเลย ไม่มีความคิดเลยนะ ต้องนั้น ไม่คิดไปในที่อื่นแต่รู้อยู่ว่าสิ่งอะไรทั้งหมดที่ได้ยินเนี่ย ก็สักแต่ว่ารู้เฉยๆไม่เข้าไปเกี่ยวข้องไม่มีความหมายในสิ่งเหล่านั้นรู้อยู่เฉยๆ10 นาที20 นาทีถึงชั่วโมง อย่างนี้นั่น
เราถึงจะพิจารณากาย
เรียกว่าใจสงบ แล้วทีนี้เมื่อเราฝึกหลายๆวันนี้ก็ค่อยมาพิจารณา การพิจารณากายแล้วมันไม่มีหลง ไม่มีทำให้หลง ถ้าคนไม่พิจารณากายถ้าไปเล่นข้างนอกก็เสียโดยมากก็เสีย กายนี่มันก็เชื่อควรมันเป็นสิ่งที่ตั้ง พ่ออาตมาเคยฝึก นะ